นายกสมาคมผู้สื่อข่าวส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนมด้วยนะครับท่านเกรียงไกรมหาโคตรนะครับพร้อมทีมงานของท่านขอบคุณครับที่นำเสนอผลงานนะครับข่าวและก็ขอบคุณทีมงานเหนือ ของอำเภอปลาปากประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้นะครับก็ที่นี่ครับที่อำเภอปลาปากนะครับจัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่างเว้นในเฉพาะช่วง 58 เป็นต้นมาแล้วนะครับก็ว่างเว้นมาใน ราชการจังหวัดนครพนมท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านสสชุกกันกลวงศาท่านดรสมชอบดีพจน์ท่านนายกอนุชิตองค์สารีพร้อมทุกท่านครับได้ชมการแสดง นะครับที่พี่น้องชาวอำเภอปลาปากครับ
แก้แค้น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง9แห่ง ภูมิใจเสนอครับ อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวอำเภอปลาปากของเรา นะครับซุ่มซ้อมมาอย่างยาวนานครับแต่ละท่านได้ซ้อมมาเป็นเดือนแรมเดือนครับ รำปลาปากแดนสวรรค์แล้วก็เพลงสุดท้าย รักสาวโคกกลาง3งานเพลงนี้นะครับถ้าพร้อมทีมงานครับขอเสียงปรบมือดังพบกับชุดการแสดงทั้ง3งานเพลงเชิญครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับนางรำครับนี่คือผลงานเพลงแรกนะครับรำสีโคตรบุญครับผลงานเพลงที่สาตบุญมหาชัยเป็นผู้เรียบเรียงให้นักเรียน และเป็นคนร้อง
พระธาตุมหาชัยล้ำค่า
ครับ
ผ้าเผ่าไทยหลายหลาก ถิ่นปลาป่าเขียวขจี ยึดประเพณีศรีโคตรบูรณ์ วัฒนธรรม ทั้งแปดจังหวัดผู้คนอารีเลิศล้ำ น้องสิพาย่างไปเบิ่งความงามนำกันเนาะอ้าย ไปนมัสการ
โคกกลางครับ จะนำพาทุกท่านมารู้จักพี่น้องชาวปลาปาก เปิดเพลงนี้น้อยสายน้ำเสศิลปินนักร้องจากฝั่ง สปป.ลาวครับ เป็นผู้ขับร้อง และก็มีฮักแพงเรดิโอ 104.0 เมกะเฮิรตซ์ จากบ้านหนองแสง ตำบลนามะเขือ อำเภอปลาปาก
ได้มาถึงถิ่นดินแดนนครพนม ได้มาพบน้องแอวกลม แม่ตาคมสาวบ้านโคกกลาง มาเห็นครั้งหนึ่ง สุดคะนึงคิดฮอดแต่นาง ถามแน่แม่ยอดคิงบาง หัวใจยังว่างอยู่บ่คนดี คิดฮอดอีหลี จึงฝากเพลงนี้มาถาม ตอบอ้ายได้บ่คนงาม ว่ามีแฟนหรือยังบ่มี สาวบ้านโคกกลาง อำเภอปลาปาก นครพนม น้องเคยพาอ้ายเที่ยวชม ฝายประมงห้วยชลประทาน ที่มออีแดง โคกทับเลเก็บเห็ดนำกัน ผูกฮักสัมพันธ์ วันนั้นบ่ลืมสัญญา เป็นแฟนกับอ้ายได้บ่สาวบ้านโคกกลาง งามเด้สาวถิ่นฟ้าป่า อยากจูงแขนน้องเข้าวิวาห์ อยากปลูกผักหวาน เลี้ยงหมูสวยน้องกานดา ถ้าได้น้องเป็นภรรยา สิหอมแก้วตาทุกเช้าทุกแลง
สวดสวดสวดโอ้โหนะครับไม่ ทำให้เสียใจเลยเพราะซ้อมมาอย่างเป็นแรมเดือนให้ท่านผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ชมนะฮะใช้เวลาเดือนครึ่งนะฮะพร้อมเพรียงกันขนาดนี้เอาพี่ๆครับพี่ๆนางรำของเราทั้งหมดแถวตรงและหันหน้าเข้ามาที่บนเวทีเราครับผม นะครับ ครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ
นครพนมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆครับขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานในพิธีขยับ นิดนึงครับเดี๋ยวผมจะได้บันทึกภาพท่านผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบ ช่วยยกสแตนออกก่อนครับ50,000นะท่านนายกขอบคุณมากครับโอ้ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับนี่เห็นท่านนายกนี่นะครับ สักครู่สักครู่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านนายอำเภอ ถ่ายรูปก่อนครับบันทึกภาพก่อนครับผมท่าน และท่านผู้ว่าครับขออนุญาตเลยครับท่านสสชูกันครับ ครับท่านดรสม ขอบคุณช่างภาพ 3579 11 ITV ด้วยครับ ขอบคุณครับ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมปรบมือด้วยนะพี่น้องชาวอำเภอง่ายๆครับ แต่ว่าหนอนมันยังดิ้นอยู่นะครับ หนอนยังดิ้นอยู่ครับเพราะแกะมาเมื่อเช้านี้ ทีมงานตำบลปลาปากไปแกะมาให้ รังต่อหมดไป1,800ครับ หมดไป1,800ให้ท่านผู้ว่า700ครับ ผู้ว่าท่านได้ชิม700ทำครึ่งหนึ่งครับ หนอนกำลังไต่ยุกยิกยุกยิก ยำต่อ หลังจากท่าน